ย่าย่ามาแล้วจ้า
บวบงูเถาไม้เลื้อยอายุ1 ปีกว่า ต้นตายแล้วค่ะ แต่ยังให้ลูกอยู่ ดูสิคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้ลูก1ลูกนะคะ เนี่ยห้อยอยู่กำลังอ่อนน่ารักเลยค่ะ ตรงหย่อมนี้นะคะ เนี่ยตรงหย่อมนี้ที่ต้นแค เนี่ยมี3ลูก อันนี้เก็บได้แล้วค่ะ เก็บได้ทันทีแล้วค่ะ ถ้าไว้ต่อไปก็จะแก่กว่านี้นะคะ ก็จะทานไม่อร่อยนะคะ หรือทานไม่ได้แล้วค่ะ ต้นแม่เถาเหี่ยวตายแล้วค่ะ แต่ลูกยังอยู่ สวัสดีค่ะทุกๆคน ย่าย่าภาวนาชาแนลค่ะ จะพามาดูบวบงูนะคะ ต้นตายแล้ว แต่ยังให้ลูกอยู่ ไอ้ยะ ไปดูกันนะคะ
หัวบวบ
บวบงูเป็นไม้เลื้อยนะคะ
เขาไม่มีแล้วนะคะ
อายุประมาณ1 ปี เนี่ยค่ะเถาบวบงูที่บ้านย่าย่า ซึ่งตายไปประมาณ2 สัปดาห์แล้วค่ะ
เขาก็เหี่ยว
เพราะเขามีอายุเยอะแล้วนะคะ เนี่ยตายแล้วก็เราก็ปล่อยต้นเขาเปื่อยอยู่แถวนั้นนะคะ ก็ไม่ได้รื้อต้นเขาไปไหน เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะลำต้นเขาใหญ่นะคะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะคะ เนี่ยใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะคะ พอเขาตายนะคะ คือเขาหมดอายุนั่นเอง ก็ลำต้นเขาก็จะผุแล้วก็เปื่อยย่อยสลาย อยู่แถวบริเวณที่เขาเคยเป็นต้นมาก่อนนะคะ และเพื่อนๆดูนะคะ ย่าย่าจะหันกล้องมาที่ต้นแค โดยไม่ได้ตัดต่อภาพนะคะ ก็จะมีเถาของเขาเถาของบวบนะคะ ขึ้นปีนต้นแคอยู่ บวบจากต้นนี้เลยค่ะ ปีนต้นแคอยู่ก็ทำให้ย่าย่าเนี่ยรู้สึกประหลาดใจมากนะคะ ใบก็ใหญ่นะคะ และปีนต้นแคอยู่ ไม่ปีนเปล่านะคะ ไม่ใช่ปีนต้นแคเฉยๆนะคะ เขายังให้ลูกนะคะ ที่ต้นเถาแม่ตายนะคะ ก็จะมีลูกเก็บไปหลายรอบแล้วค่ะ เก็บไปราว 7-8 ลูกแล้วค่ะ นี่ก็อีกลูกหนึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกนี้ผลอ่อนอยู่นะคะ อันนี้ไงคะ ผลอ่อนขนาดเอาจิ้มน้ำพริกได้เลย ทางนี้เพื่อนๆดูนะคะ นั่นดอกแคนะคะ ต้นแคบังอยู่เนี่ยนะคะ ตอนนี้มี3ผลนะคะ บวบ3ผลนี้ เก็บมาทำอาหารได้แล้วค่ะ ถ้าไม่เก็บปล่อยไว้ก็จะแก่กว่านี้ก็จะไม่อร่อยนะคะ เนี่ยนะคะ3ผล เพื่อนๆดูนะคะ ที่เถาเขาจะมีเป็นเส้นออกมานะคะ ซึ่งเป็นม้วนพันสิ่งยึดเกาะได้ดีนะคะ เรียกว่ามีมือเกาะเส้นเล็กๆนะคะ ออกมาตามเถา ก็ทำให้เขาเกาะต้นไม้อื่นนะคะ เกาะต้นไม้อื่นๆ แล้วยืดชีวิตเขาได้นะคะ เพื่อนๆ มันแปลกตรงนี้ค่ะ เพราะเถาแม่เขาตายแล้ว
อันนี้เก็บได้แล้ว
เก็บลูกบวบ3ลูกนี้เลยค่ะ เพราะว่าไว้ก็จะแก่นะคะ
ยาย่าเก็บเลย
ดึงออกมาเลยค่ะ นั่นแหละขั้วหลุดเลยค่ะ เก็บไปทำอาหารเลย เนี่ยเขาจะเป็นอยู่เรื่อยๆนะคะ เป็นอยู่ 3-4 รอบแล้วหลังจากเถาแม่เขาตาย เราก็ไม่อยากจะรื้อนะคะ คิดว่าจะรื้อปลูกใหม่ก็รออยู่นะคะ เห็นเขายังออกอยู่เรื่อยๆ แต่เขาออกไม่ดกเหมือนตอนมีเถาแม่นะคะ เนี่ยวันนี้ได้3ลูกเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ อาหารมื้อหนึ่ง นี่แหละค่ะ เถาแม่เขา ย่าย่าจะให้เลื้อยบนตาข่าย เนี่ยค่ะ จะเห็นซากอยู่เลยนะคะ เถาแม่ที่ตายนะคะ ใบก็ยังเหี่ยวคาอยู่ที่ตาข่ายเลยค่ะ นี่จะมีลูกแก่ๆอยู่นะคะ ลูกแก่ตรงนี้นะคะ คือไว้ทำพันธุ์นะคะ ยังเขียวอยู่ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะ เขาจะกลายเป็นสีน้ำตาลค่ะ เหมือนลูกนี้ค่ะ นี่ย่าย่าดึงออกมาให้เพื่อนๆดูเมล็ดข้างในนะคะ นี่เมล็ดบวบจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นสีดำคล้ายๆเมล็ดแตงโมค่ะ ข้างในผลบวบนี้นะคะ จะมีเมล็ดเยอะมาก เมล็ดพวกนี้เลยค่ะ เอาไปทำพันธุ์ หรือว่าเอาไปปลูกใหม่นะคะ เราก็จะได้ต้นบวบ หรือจะได้ผลบวบ หรือถ้าเราให้ลูกบวบแก่จนกลายเป็นผิวสีน้ำตาล แล้วเขาร่วงหล่นลงดินก็อย่างกองนี้เลยค่ะ นี่คือลูกบวบที่ร่วงหล่นลงดินนะคะ ย่าย่าก็ปล่อยเขาขึ้นเป็นต้นใหม่ขึ้นมาอย่างนี้ ก็คิดว่าจะรื้อต้นแม่เก่านะคะ ใบแห้งๆแล้วทำซาเลนหรือทำโครงใหม่ให้เขาไต่ขึ้นไป แต่พอเจอว่ายังมีลูกบวบออกมาอยู่อีกนะคะ ก็เลยหยุดไปก่อน พอเห็นว่ามีลูกบวบเกิดขึ้นอยู่นะคะ ยังมีอยู่เวลารดน้ำ ย่าย่าก็จะรดน้ำไปถึงยอดไม้เลยค่ะ ที่ต้นแคเราก็รดไปถึงยอดต้นแคนะคะ เผื่อว่ามีเถาของบวบอยู่ เขาก็จะได้น้ำนี้หล่อเลี้ยงเขาอยู่นะคะ แม้ว่าจะไม่มีต้นแม่แล้ว นี่เพื่อนๆดูสิคะ ว่าจะรื้อก็กลับมาต้องมารดน้ำใหม่ลาวค่ะ รดน้ำทั้งที่ต้นที่เถาที่เขียวๆนะคะ ทั้งเถาที่เป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ คือเขาเหี่ยวแล้วนะเขาเฉาแล้วก็เปื่อยแล้วนะคะ ก็รดน้ำหล่อเลี้ยงไปอีกนะคะ ก็รอไปอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยทำใหม่นะคะ แต่ว่าจากที่ย่าย่าปลูกบวบนี้นะคะบวบจะชอบเถาหรือหลักไม้เลื้อยที่มีชีวิตนะคะ ถ้าเขาจะอยู่บนต้นไม้ที่มีชีวิต รู้สึกว่าเขาจะมีผลผลิตเยอะ แล้วลูกของเขานะคะจะสีเขียวสวยค่ะ แต่ถ้าเขาอยู่บนเหมือนที่ย่าย่าขึงไนล่อนเนี่ยนะคะ ให้ผลของเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ ไม่สวยเพราะโดนแดดจัดมากค่ะ อันนี้เป็นเถาจากต้นที่ตายแล้วนะคะ เป็นสีน้ำตาลและใบก็ร่วงอยู่เนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรยึดเกาะนะคะ ที่เราคลุมไนล่อนไว้ที่เป็นตาข่ายไนล่อนเขาก็เลยห้อยย้อยลงมาค่ะ ก็ต้องรื้อและทำใหม่นะคะ เพื่อนๆ ก็ว่าจะรื้อหลายๆครั้งแล้วนะคะ แต่พอเจอลูกเขาที่ออกมาอยู่เรื่อยๆ แม้จะผลผลิตน้อย เราก็ต้องรอค่ะ ก็ต้องรอให้ลูกเขาหมดก่อนนะคะ จึงค่อยรื้อ ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ช่วยแชร์ส่งต่อด้วยนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งค่ะ กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลามีคลิปใหม่ก็จะเด้งออกมาเลยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปจนจบ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย